สวัสดีครับ วันนี้ครูบอลนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ วงจรหนึ่งวงจรหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวงจรควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วจัดลำดับความดัน นะครับ ที่ภาษาอังกฤษอ่านว่า pressure sequence นะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้จัดลำดับความดันครับ เช่นสมมุติว่า เราต้องการให้การสูบพื้นที่กลับเมื่อมีแรงดัน ในระบบนิวติกจ่ายมา 3 บาร์อย่างเงี้ย มันก็สามารถนะครับใช้วาล์วจัดลำดับคนนี้ได้ หรือ นะครับ ทำยังไงครับ ลองดูนะครับผมก็ จ่ายก่อนครับหนึ่งก็คือเราต้องมีตัวพระเอกเราก็คือตัว ปุ่มกดนะครับ3/2แบบปุ่มกดนะครับวาล์ว3/2แบบปุ่มกดกับด้วยสปริง แล้วมี5/2ครับ ตัว นี้เอาไว้ทำอะไรครับ5/2เอาไว้เป็น main valve ครับตัวนี้ ซึ่ง main valve ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงาน2แบบ2ก็คือนะครับ ทำงานที่ลมทั้ง2ด้านนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ต่อวงจรให้ครบก่อนนะครับเนาะไปลองดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ5กับ3เป็นลม รับรูระบายทิ้งนะครับ โอเค ต่อไปพระเอกของเราคือตัวนี้ครับนี่ เราจะลำดับนะครับ หมายเลข1นะครับคือ P P แปลว่าปั๊มนะครับลมเนาะ pressure นะครับ ลมนะครับตัวนี้นะครับลม หมายเลข2เป็น ตัว A นะครับ ก็คือเอาออกไปใช้งานเนาะแล้วเลข12นี่ก็คือ เป็น สัญญาณ Z นะครับ การทำงานเป็นไงลองดูนะครับ ผมใส่ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นนะครับนาโนมิเตอร์ตัวนี้ ครับเอาไว้ต่อนะครับว่าสัญญาณ pressure เข้ามาเท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับจะได้รู้ว่าเข้ามาเท่าไหร่ ครับ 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 ก็ลองรันดูครับ นี่จ่ายมา6บาร์ใช่ไหมครับ นะครับ แต่เราตั้งไว้1บาร์ แน่นอนครับมันก็ต้องทำอยู่แล้ว นะครับเห็นไหมครับ ไปปรับนี้ให้เป็นสี แดงนะครับจะได้เห็น pressure ง่ายๆนะครับทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเราตั้ง pressure ตัวนี้มากกว่า6บาร์ ก็คือใส่7บาร์ไป แน่นอนครับวงจรจะไม่ทำนะครับ เพราะว่านะครับ ความดันสะสมไปถึง7บาร์นะครับเราลมเราจ่ายแค่6บาร์ใช่ไหมมันมีโอกาสถึง7บาร์หรอกนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า6บาร์มาเช่น6ก็ทำนะครับไหน ต่อไปผมปรับเป็น5เนาะ ทำไหมนะครับ ก็ทำนะครับ ปรับเป็น 4 บาร์ทำไหมนะ ก็ทำครับ 3 บาร์ล่ะทำไหม ทำนะครับ 2 บาร์ทำไหม ทำนะครับ นะครับ นี่คือวงจรนะครับ วงจรควบคุมกระบอกสูบด้วยวาล์วจัดลำดับความดันนะครับ หลักการก็คือว่าง่ายคือนะครับนะ เมื่อเรากดวาล์วตัวนี้นะครับ 32 ตัวนี้นะครับ มันก็ทำให้เมนวาล์ว5/2เลื่อนใช่ไหมครับลมก็ ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก ในขณะเดียวกันนะครับ ลมก็จะไปสะสมอยู่ในถังตรงนี้ ครับ จนถึงพิกัดที่ตั้งเข้ามานะครับ ก็คือ Z นะครับ Z ตัวนี้ก็จะจับไปว่า เฮ้ยลมมันเข้าเท่าไหร่แล้ว สมมุติว่าตั้งไว้ 5 บาร์ใช่ไหมครับเราลมมาจ่ายมา 5 มันก็สะสมถึง 5 เสร็จปุ๊บ มันก็ทำให้นะครับวาล์วเลื่อนลมนะครับ ก็คือด้านนี้ จาก T ใช่ไหมครับนะครับ นะพอตอนกลับออกไปใช่ไหมครับ ออกไป A แล้วก็ไปดันเลยครับวาล์ว5/2ให้เคลื่อนที่ กลับ แล้วก็จะทำให้กระบอกสูบนะครับเคลื่อนที่กลับ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ